สวัสดีครับผม PewRider เจ้านี่เกม Minecraft นะครับ เป็นในช่วงของวิธีการเล่นกับเพื่อนครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปแก้ไขจากคลิปที่แล้วเมื่อนานมาแล้วนะ เนื่องจากคลิปแล้วต้องยอมรับว่าคือผมพลาดเยอะมาก คลิปนี้ก็เป็นคลิปในแก้ไขในส่วนนั้น ซึ่งในคลิปเนี้ยผมจะนำเสนอแค่วิธีเดียว คือวิธีที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน และคาดว่าอนาคตก็ยังใช้อยู่ โอเคก็ก่อนอื่นเลยครับ เข้าที่ Play Store นะครับ จากนั้นเราค้นหาคำว่าเกม Minecraft ครับ Minecraft แล้วก็ดาวน์โหลดครับ อย่างที่คุณเห็นแล้วคือผมโหลดเกม Minecraft จาก Play Store นะครับ ถ้าใครที่โหลดนอกเหนือจาก App Store หรือ Play Store นะครับ ก็กรุณาอย่าเข้ามาถามนะครับเอาจริงถามก็ถามได้แหละแต่คือผมอาจจะแก้ไขให้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะโอเค หลังจากที่เรารอมันโหลดไปครับ ก็ไปที่คำว่า Xbox นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หาแอป Xbox แล้วก็ติดตั้งครับ แล้วก็รอไป รอให้มันติดตั้งให้มันเสร็จ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Xbox ก่อนครับ Xbox แล้วก็รอฮะ จากนั้นไปที่ Sign In นะครับ ปุ่มสีเขียวๆ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบ โอเค จากนั้นนี่ฮะ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณใช้เป็น at hotmail นะครับ นี่นะ at hotmail ถ้าใครไม่มีก็สามารถไปสมัครได้ ถ้าใครมีแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เลยครับ โอเค เมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้เสร็จก็มันจะขึ้นหน้าคำว่าเริ่มได้เลย พิมพ์ gamer tag แล้วก็สามารถเลือกเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าไง หน้าหน้าโปรไฟล์เราได้ นี่นะ อย่างเช่นผมจะเอาเลือกเป็นหน้าปลาแล้วกัน นี่ปลา แล้วก็พิมพ์ gamer tag คืออะไร ก็คือชื่อของเรา เช่นผมตั้งชื่อว่าอะไรเดียศูนย์ศูนย์สอง ได้ปะโอเค ได้นะ นี่นะ ถ้ามันได้แล้วก็กดเริ่มกันเลยครับ เริ่มไปเลย เราจะมาอยู่สู่ในหน้าของยินดีต้อนรับ คาเมล่า ศูนย์ศูนย์สองสามห้าสามเก้าห้าแปด มันมาจากไหน ไม่รู้นะ ก็เริ่มกันเลย แล้วก็กด next ฮะ next ยาวๆเลยครับ แล้วก็ not now ไม่ต้อง นี่ก็เต็มการเสร็จแล้ว เมื่อคุณสมัคร Xbox เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่เกม Minecraft ครับ นี่นะ นี่คือหน้าหลักในเกม เรามาที่ Sign In ครับ มุมซ้าย มุมซ้ายล่าง คลิกครับ นี่นะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้อะ นี่ครับ แล้วก็เริ่มกันเลย เนี่ยนี่ก็เป็นการเตรียมตัวเสร็จสิ้นละ โอเคนี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ให้เรามาที่ friend จากนั้นให้เรามาที่ add friend พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อเพื่อนเข้าไปครับ Cambella C A M นี่นะ พิมพ์ตามที่เห็นในหน้าหลักเลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เก้า ห้า แปด นี่นะครับ แล้วเช็คดูว่าใช่หรือเปล่า ใช่ป่ะ แล้วกด add friend เลยครับ add friend นี่นะ โอเค เมื่อเรา add friend เสร็จปุ๊บ เรายังไม่เห็นชื่อเพื่อนนะครับ เห็นป่ะ คือเรายังไม่เห็นเพื่อนนะ นี่ก็ยังไม่เห็นนะครับ ให้เรากดออกจากเกมก่อน แล้วก็มาที่ Xbox ครับ แล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนอยู่ข้างบน คลิกเข้าไปครับ จะเห็นว่าเห็นป่ะ มิสเตอร์ Silver Sun add คุณเข้ามา add เพื่อนเข้ามา ก็กด add friend ครับ นี่นะ แล้วกด add friend ครับ ก็เสร็จแล้วฮะสำหรับการเตรียมตัว แล้วกดออกเลยครับ นี่ยังไม่เห็นนะ แปลว่าให้เรามาที่ World ครับ เรายังไม่เห็นเพื่อนนะ ให้เรามาที่ World นี่ผมจะดูในเครื่องที่สองนะครับ มาที่ World นะครับ เช่นผมอาจจะเป็น เอ็ม เอฟ ยู แล้วกัน สำหรับคนที่จะเปิดโลกนะครับ ให้คุณมาที่ Wi-Fi ครับ เปิด Wi-Fi ด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะเปิดโลกให้คุณมาที่ Wi-Fi นี่นะ เปิด Wi-Fi เห็นสัญญาณ Wi-Fi ไหมครับ ใช่ฮะ เช่นผมจะเข้าไปที่ เอ็ม เอฟ ยู โอเค จากนั้นเราที่ Setting ฮะ ดูว่าเราเปิดแบบ Multiplayer ยัง นี้เราเปิดแบบ Multiplayer แล้วนะครับ อ๋อ นี่ผมข้ามขั้นตอนไปหน่อย กดออกก่อน มาที่ Setting ครับ ให้เรามาที่ Multiplayer แล้วก็ดูว่ามันจะมี Multiplayer Game ถ้าเรากดปิดก็คือมันจะไม่แชร์โลก คือมันจะไม่เปิดโลก ถ้าเรากดเปิดก็คือการเปิดโลก แล้วก็ในส่วนของเนี่ยว่าใครสามารถเข้ามาเล่นได้บ้างก็มีเชิญเท่านั้นเข้าได้ เพื่อนเข้าได้ เพื่อนเท่านั้นที่สามารถเข้าได้ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนก็เข้าได้ นี่ผมจะตั้งเป็นเชิญเท่านั้นนะครับ ที่สามารถเข้ามาได้ ก็กด หรืออาจจะตั้งเป็นเพื่อนเท่านั้นก็ได้ ที่สามารถเข้ามาเล่นได้ก็กด play ฮะ โอเค เมื่อเรากด play ปุ๊บ แล้วก็มาดูในหน้า มือถือที่สองนะครับ เห็นปะเมื่อเรากด play ปุ๊บ เมื่อเราเพื่อนเรากดเปิดโลกก็จะขึ้นหน้า friend เห็นปะ มิสเตอร์ซิลเวอร์ซันเล่น แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ตามปกติ นี่นะ แล้วก็รอฮะ โอเค ได้ละ นี่ แล้วก็จะเข้ามาหน้าเกมของเพื่อนของเราได้ละ ก็เล่นได้ตามปกติเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมขอไปหาก่อน อยู่ไหนหนอ อืม นี่ไงเจอละ เจอตัวละ ง่ายไหม friend แต่เราทุบไม่ได้นะ เพราะว่าผมตั้งค่าแบบเขาเรียกว่าไงดูนะ ที่เราคุณจะเห็นว่าเราทุบไม่ได้นะ เพราะว่าผมเผลอไปตั้งค่า ผมตั้งค่าว่าให้เป็นแค่ผู้ชมเท่านั้น เพราะว่าอันนี้ผมเอาไว้สำหรับการอัดคลิปนะ แต่ถ้าใครแบบอยากให้เพื่อนเราตีเราได้ก็เปลี่ยนเป็นตั้งค่าสำหรับ Member นี่นะ ก็ทีนี้เพื่อนเราก็ตีเราได้ละ ใช่ปะ อ้าวตีไม่ได้ฮะ ทำไมอ่ะ อ๋อนี่ก็ได้ หรือมาที่ตรงนี้ ตั้งค่าเป็น Member นี่ ก็สามารถตีเราได้ละ เห็นปะ โอเค ก็มาอีกกรณีหนึ่ง นี่นะ ถ้าพื้นออกเราก็จะหลุด โอเค ทีนี้ผมจะให้เครื่องที่สองนะครับ เครื่องที่สองเปิดโลกบ้าง เอาเป็นอะไรเดีย เอาเป็น เอฟ ยู เหมือนเดิม เอฟ ยู เหมือนเดิมฮะ เอฟ ยู เหมือนเดิม นี่คือเครื่องที่สองนะครับ เดี๋ยวผมเขียนนี่ให้ เขียนตัวเลขให้ ได้ไม่ต้องงง โอเค นี่คือผมให้ตัวเลขที่สองเปิดโลกนะครับ เปิดโลกยังดูก่อน เออ เปิดยัง นี่ครับ เปิดโลกแล้วนะครับ ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยครับ ให้เรามาที่ Play ครับ สำหรับมือถือนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปฮะ นี่นะ แล้วก็รอครับ เดี๋ยวก่อนดีกว่า นี่ผมผิดไปหนึ่งนะ ผมขอปิด Wi-Fi ก่อนนะ นี่คือปิด Wi-Fi นะครับ เออ คนที่จะเข้าโลกเราไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi ก็ได้นะครับ สามารถเล่นได้แบบ สามารถเล่นกับ เล่นด้วยเน็ตมือถือได้ นี่นะ ผมปิด Wi-Fi แล้วนะ นี่นะครับ ผมปิด Wi-Fi แล้ว ให้คุณคลิก ให้คุณกดเข้าไปครับ จากนั้นเมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ คุณจะเห็นว่าเราสามารถ เราจะ เราไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เพราะว่ามันบังคับให้เราใช้ Wi-Fi ให้เรามาที่ Setting ฮะ แล้วก็ไปที่ Profile เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า Use Cellular Data นี่ครับ แล้วกด โอเค Use Cellular Data นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Auto Update Unlock Patch ให้กดเป็น On ให้หมดเลยครับ On Wi-Fi หรือ Cellular ก็ได้ กดออกครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นกับเพื่อนด้วย เข้าเล่นกับเพื่อนด้วยเน็ตมือถือได้ แต่ถ้าใครเปิดโลก คนที่เปิดโลกต้องเปิด Wi-Fi นะครับ แต่ถ้าใครที่แบบเปิดโลกเปิด Wi-Fi แต่ถ้าเข้าไปเล่นด้วยอ่ะ ก็ใช้แค่เน็ตมือถือได้ รอไปครับ นี่คือกรณีที่คือเน็ตมือถือของคุณต้องแรงพอสมควรนะครับ เห็นปะ นี่คือเน็ตมือถือเราแบบไม่แรงพออะ เน็ตมือถือต้องแรงด้วยนะ การที่เล่นกับเพื่อนอะ นี่เน็ตเราแบบกระจอกไปหน่อย <laughs> เน็ตผมกระจอกไปหน่อยคือเล่นเข้าเล่นไม่ได้ เพราะว่าเน็ตกระจอก เนี่ยเห็นปะ คือเน็ตมือถือต้องแรงด้วย ถึงจะเข้าเล่นกับเพื่อนได้ หรือถ้าใครแบบมี Wi-Fi ก็ เปิด Wi-Fi ก็ได้นี่ เปิด Wi-Fi นี่ผมอยากรู้ไปหนึ่งนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเราแชร์ Wi-Fi ให้เพื่อนนะ สมมุตินะ ได้ปะ ไม่ได้ดิ เพราะว่าเน็ตเราก็ไม่แรงอยู่ดีเนาะ ยังไงคุณก็ต้อง อย่างแรกคือคุณต้องมีเน็ตที่แรง เน็ตที่แรงพอสมควรอะ ผมลองเข้าใหม่นะ ดูสิเข้าได้ยัง เห็นปะเข้าไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร สมมติถ้าเราแบบไม่ได้เปิด อ๋อ นี่ผมก็ใช้ Wi-Fi นี่ แต่ไม่เข้าไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ทำไมใช้ Wi-Fi แล้วยังเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บนึง เกมอาจจะมีปัญหา มาฮะ นี่ผมก็ เข้าใหม่แล้ว ก็มาลองดูใหม่กัน นี่ผมใช้เป็นเน็ตมือถือนะครับในการเข้า ก็ลองดูใหม่ อืม ไม่ได้ฮะ แปลก โอเค เพราะว่าเน็ตผมไม่แรงพอนะ นี่ผมก็เปลี่ยนเป็นใช้ Wi-Fi เปลี่ยนเป็นใช้ Wi-Fi แล้วนะครับ ลองดูใหม่ อืม ก็ยังเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมขอออกจากโลกนี้ก่อน แล้วก็อาจจะใช้เป็นโลกอื่นแทน เป็นเอาเป็นอะไรเดียว เอ่อ เทสสามก็ได้ ผมเปิด เปิดนี่ยัง multiplayer ยัง test สาม multiplayer เปิดแล้วนะหนึ่งนะ ขอหนึ่ง test สาม multiplayer เปลี่ยนเป็น friend only แล้วก็กด play เดี๋ยวลองดู ลองใหม่ ใช้ Wi-Fi นะครับ รอ มายัง โอเค มาละ กดเข้าไปดู อืม ไม่ได้นะ นี่ครับสำหรับใครที่เข้ามาถามนะว่าทำไมเชื่อมต่อไม่ได้ก็ อย่างที่คุณเห็นแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเชื่อมต่อไม่ได้ เดี๋ยวลองใหม่ เออ ท่านเดี๋ยวผมลองใช้เครื่องนี้เปิดโลก โอเค ใช้อันนี้เปิดโลก ใช้นี้เปิดโลกนะ นี่คืออะไรอะ ใช้เครื่องนี้เปิดโลกแล้วก็เอาอันนี้ออก อย่าลืมเปิด Wi-Fi นะครับสำหรับคนที่เปิดโลก นี่นะ เปิด Wi-Fi ด้วย โอเค แล้วก็รอ อันนี้เราเปิด Multiplayer ยัง อ๋อ นี่ต้องเชิญเท่านั้น นี่สำหรับกรณีที่ต้องเชิญเท่านั้นครับ ให้เรามาที่เชิญเพื่อนนะ นี่วะ ก็คลิกไปเชิญ มันจะเป็นยังไงถ้าเรากดเชิญ ผมไม่เคยลองนะ อ๋อ เชิญก็ไม่ได้เหรอ ถ้าเราเชิญจะเป็นไง ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลย ไหนอะ เชิญใหม่สิ เชิญ อ่า เชิญละ ไหนอะคำเชิญ โอเคฮะ โอเค ไม่มีคำ หรือว่าต้องเข้าที่ Xbox ป่ะ คำเชิญ เดี๋ยวขอลองเข้าที่ Xbox นะครับ Xbox ก็ไม่มีครับ เพราะงั้นก็เหมือนเดิมครับ มาที่ Setting แล้วก็เปลี่ยนจากเชิญเท่านั้นเป็นเพื่อนเท่านั้น หรือจะเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วก็เช็คใหม่รอบหนึ่ง แล้วกด Play ฮะ เปิดโลกอย่าลืมเปิด Wi-Fi นะครับ แล้วลองเข้าไปเล่นดู มายัง รอครับ รอก่อน โอเค มาละ นี่นะ คลิกเข้าไป ได้ป่ะรอบเนี้ย โอเค นี่นะ ปัญหา มันเป็นปัญหาที่มีแบบ มีมานานแล้วอะสำหรับเกม Minecraft อะ อย่างที่คุณเห็นอะคือมันแบบปัญหา <laughs> ประมาณนี้อะคือมันเป็นปัญหาที่แบบ แก้ไม่ได้สักที คืออย่างแรกคือการที่คุณจะเข้าเล่นกับเพื่อนอะคือคุณต้องมีเน็ตที่แรงพอสมควรนะ ในการเล่นกับเพื่อน มีเน็ตที่แรงก็มี Wi-Fi ที่ดี เดี๋ยวผมหาก่อนเพื่อนอยู่ไหน ไม่ใช่ตัวผมว่าอยู่ไหน หาก่อน อ๋อ เจอแล้ว นี่นะ ถือว่าวิธีนี้เล่นได้นะ แต่คุณต้องอย่างที่ผมบอกคือคุณต้องมี Wi-Fi ที่แรงแล้วก็เน็ตที่แรงพอสมควรในการเล่นกับเพื่อน ขนาดผมเองยังเจอปัญหาเลยแล้วก็ไม่รู้วิธีแก้ไขด้วย อาจจะแก้ไขง่ายคือการเปลี่ยนเน็ตนะ เปลี่ยนเน็ต เปลี่ยน Wi-Fi โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ส่วนใครก็แล้วแต่ความชื่นชอบเลยครับ ปัญหาในการเล่นกับเพื่อนก็อย่างที่คุณเห็นเลยครับ คือมันเป็นปัญหาของตัวเกมเองเนาะที่มันแบบยังไม่เสถียรพอ แล้วก็อาจเป็นปัญหาที่ตัวเน็ตเองที่แบบไม่แรง แล้วก็หลายๆอย่างฮะปัจจัยในการเล่นกับเพื่อน ขั้นแรกคือต้องมีเน็ตที่แรงพอสมควรก่อนด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บาย